มาจ่ายค่าขวดอีก นะครับขอความร่วมมือนะฮะ เราชมเราเชียร์เราให้กำลังใจเป็น ครับขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ นายกเสก ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่ The Rainbow Stadium สนาม ลีก สองพันยี่สิบสาม เกงสีแดงถุงเท้าสีแดงหวังกุหลำหมายเลขสิบเอ็ด สมชาย หลงมินา หมายเลขสิบสี่ อาลีฟตีหมู่ แส หัวหน้าผู้ฝึกสอน วิรัตแดยี่หวา และผู้รักษาประตูหมายเลขเก้าสิบสามอาจารย์สุรพลปั้นโฉมยกมือ แล้วก็ฟันมือลงไปว่า kick off นะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับทั้งสองทีมโดยเฉพาะขุนพลนักเตะกรีนแคนนอนลังกาสกาปืนใหญ่นางพญาตานีปัตตานี เอฟ ซี
ครับสวัสดีครับขอขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับผมมาเอ้า ลูกเตะมุมอานนท์ปะเสาแรกนะเรียกเรียกมาตะลักมาไหม ยังโอ้โหนะครับยังรับเข้ามืออยู่ของฟิรฮาน จากปัตตานีเรานะครับเช็คมาถามว่าเห็นชื่อไซยิดอาหมัดเนี่ยอายุฟรีเนี่ย นะครับเอาชนะ นะครับเป็นเดอะลอสเตอร์นะครับภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็อีกคู่มาว่านะครับที่แข่งกันหลังเพื่อนก็จะเป็นอาชานดามันนะครับนกหวีดมาครับสัญญาณมาแล้วจะเป็นใคร ฟิลิปเป้บอกโอ้โห นะครับ จะอัด โดน สกัดได้เดี๋ยวเจฮานาฟี เจฮานาฟียกหลบแล้วก็ตาก็กลางของสิริชัยแล้วก็ต้องเคลียร์มาก่อนนะครับ ของอานุวาคูวิงนะครับเกมเพิ่งเริ่มแล้วก็เป็นอาการบาดเจ็บของแบ็กซ้ายปัตตานีนะครับร่วมทำงานร่วมกันอย่างนิอาฟิล นะครับฮาอีฮัสซัน มาเรื่อยๆอ้าวนกหวีดมาของยะลาคอยรียิง ยกมาจังหวะที่สองจังหวะที่สอง ต้องจังหวะนี้อานุวาครอสมามีไหมแล้วก็ เอาชนเอาเอาบอลออกมาได้แล้วก็สุดท้ายยังเป็นบอลหนุนนะครับ คอยรีนะครับ คอยรียกโด่งๆโค้งๆมา ตกบนคานนะครับ โอ้โหไม่แม่นนี่ออฟไซด์นะเอาฟิลิปเป้ตักโด่งๆโค้งๆยังลึกนะจังหวะนี้เข้ามือของผู้ชายจังหวะจังหวะแรกได้แล้วก็เปิดมา โอ้โหยังครับแล้วก็โอ้โหโดยจังหวะนี้ต้องเคลียร์กันก่อน ยกมาอีกรอบหนึ่งมีไหมนาชานโอ้โหโขกไม่ถึงบอลนะครับ จังหวะนี้มาเป็นชุดเหมือนกันของปัตตานีนะครับโอ้โหแต่ยัง ช่วยสกัดได้ดีอยู่นะครับของ เอฟซียะลา นี่ฮะโอ้โหจังหวะหลุดของนาธานนะนาธานใจกว้างมากนะครับเห็นเพื่อนว่างอยู่แล้วก็เก็บมาได้ของอานนท์ครับอานนท์ดวลเดียวกับฟิรฮานนะครับโอ้โหจะเลือกแปรจังหวะนี้ของอานนท์นะครับแต่ยังตรงนะยังติดเซฟของฟิรฮานมะแซอยู่นะครับ โอ้โหอย่างครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ศูนย์นะครับ มาตั้งที่ฝรั่งโยนพุ่งพุ่งมาติดมือของผู้รักษาประตูเกียรติพลอุดมยะลาไปได้หกศูนย์นะครับในฟุตบอลถ้วยนะครับรายการนั้นเอ้า บอลตั้งเตะของปัตตานีอานนท์เปิดของโค้ง อย่างไม่บอลสอง นูเนสนูเนสตักมาแล้วนูเนสขวาหนึ่งเนี่ยโอ้โห นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นฟิลิป นาชานออลิเวร่านะครับโอ้โหประตูแรกเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอือเป็นการโอ้โห ดอกบอลสวยนะครับของฟิลิปเป้นูเนสนะครับแล้วก็โอ้โหจ่อๆนะไม่ยิงนะแล้วก็ปาดเอา ชัวร์กว่าครับแล้วก็คนที่ยิงบอลคนสุดท้ายก็เป็น นาชานโอลิเวร่านะครับโอ้โห
ตานี เอฟซี ทำประตูขึ้นนำ
เป็นประตูที่สิบหกของเจ้าตัวนะครับในลีกนะครับในลีกโซนภาคใต้เรานะครับแล้วก็ เกือบทุกโซนฮะแล้วก็ช่วงนี้นาธานนี่โอ้โหนำดำทรงโงอยู่นะแล้วก็มาเพิ่มสกอร์แบบนี้อีกก็เป็นประตูที่สิบหกของเจ้าตัวในลีกนะ เห็นครับจังหวะนี้เล่นสั้นๆมาแล้วก็ตักมานาธานจะหลุดโอ้โหนะครับ มีธงครับจังหวะนี้โอ้โห แต่ โอ้โหแต่แฟนบอลที่อยู่ไลฟ์แบบนี้ มองว่าไม่ล้ำนะโอเคนะครับเข้าไปมาที่อานนท์อานนท์ยกไม่ยกบอลโด่งๆมาถึงไม่โอ้โหครับการเดินทางของบอลช้าไปนิดเดียวนะครับ เจฮานาฟิลจะเล่นโต้กลับเร็วสมชาย สมชายวัดกับอานุวานะครับสมชายหลงวินา ตั้งไปที่ฟัดหานฟัดหานยกมาแล้วก็โอ้โห นะครับยาลายาลาก็มีโอกาสนะครับจังหวะนี้ในการโต้กลับเร็วนะเปิดเกมยาวๆขึ้นมา ให้นาธานเช็คมาหลุดไหมหลุดไหมวันนาฟิลิปเป้ตักมาโอ้โห นะครับนิดเดียวนะจะ อ่า แล้วก็ยะลา สมชายสมชายจังหวะนี้โอ้โห จะบอลหลุดนะ หลบได้บอลหลุดกรอบไปเฉยนะของสมชายหลงวินานะครับ ผลเปิดเกมโด่งๆขึ้นมาแล้วก็นกหวีดยาวนะครับ จบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
เป็นเจ้าบ้านปัตตานีเอฟซี
ปัตตานีเอฟ ซี
นะครับนำผู้มาเยือนอย่าง เอฟซียะลา
นำ
อยู่นะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
เอฟซี ยะลาหนึ่งประตู ท่านสนั่นสนธิเมืองนะฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี หางบัตรนะหางบัตรจะจับฉลากเสื้อสี่ตัว ผู้ที่เตะเป็นเสื้อ ทีมงานครับทีมงานเอา เรามีเวลาในช่วงพักครึ่งนะเซอร์ไพรส์ก่อนที่จะเปิด เลขสองเนี่ยเสื้อสโมสร ปัตตานี เอฟ ซี นะฮะเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีท่านสนั่นเคอรี่เพส นะครับ เอาละครับตอนนี้ขอหางบัตรตัวเข้าเข้าสนาม นะครับ ช่วยฮะช่วยสโมสรนะครับเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน ถ้าหากว่าใครเนี่ยรู้ยกมือก่อนนะไม่ต้องติโกกอซอง ซาตู อ่าเราเรายังไม่นับทีตรงนี้ อ่าได้นะได้นะ อ่าถอดใบหนึ่งถอดใบหนึ่งอันนี้อยู่นะครับถือไว้ก่อนเดี๋ยวรับรับเลยไหมรับเลยไหมอ่ารับเลยครับอ่ะ อ่านี่นี่ตรงกลางครับเชิญเชิญท่านรองผู้การท่านรองครับท่านรองใกล้ๆฮะ อ่า อยู่ฝั่งนู้น โอ้โห ต่อไปจาริมาสีส้มสีส้ม ถ้าคนมาดูน้อยก็ไม่มี เอาละครับชมบอลต่อเลยฮะ นะครับนายกสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดปัตตานี นะครับสกอร์อยู่อย่างนี้สงขลาจะได้สาม นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ผู้จัดการสโมสรปัตตานี เอฟ ซี นะครับท่าน ไซยิดอามัด หกนำดาวซัลโวอยู่ขณะนี้ครับทิ้งห่าง ที่สอง ในสนามมาชมการแข่งขันกันต่อ
เอาละครับครึ่งหลังเกมเริ่มเลยนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับปัตตานีเขี่ยลูกเล่นในครึ่งเวลาหลังครับ
เป็นกำลังแรงใจให้กับชุมชนนักเตะทีม นะครับจาก เป็นใหญ่ทางพญาตะนีปัตตานี เอฟ ซ
จะบุกจากขวาไปซ้ายนะ
ี
ในครึ่งเวลาหลังนำอยู่นะครับสกอร์จบครึ่งแรกเป็นเจ้าบ้านปัตตานี เอฟ ซี นะครับนำยะลา เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตูเอาบอลครอสของปัตตานีโอ้โหมาไหมโอ้โห นะครับจังหวะนี้ไม่โดนบอลนะครับโอ้โหนะครับอยู่ที่แฟรงค์แฟรงค์เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายใหม่จะหลุดไหมแล้วก็เติมขึ้นใหม่ของอนุวาต่อที่บนชิดบนชิดบนชิดเพื่อนดีไปโอ้โห จะปาดเข้ากลางนะครับยัง ยัง แล้วก็บอลของยะลา ยะลาหาเหลี่ยมขวา ยิงจังหวะนี้ติดบล็อกนะ สองสามแล้วก็แทงมาแทงมามนชิดมนชิด มนชิดจะไปได้ไหมโอ้โห จังหวะนี้นะครับ มนชิดโอ้โหแต่นะเวลาหลังนะเป็นยังเป็นเจ้าบ้านนะครับปัตตานี เอฟ ซีทางขวา ขวาขวาตักมาถึงไหมหลุดไหมฟิลิปเป้นี่เดียวนะโอ้โห นะครับจังหวะนี้แล้วก็ตัวไปก่อนนิดนึงบอลของ เอฟ ซียะลาซิกโซ ซิกโซใช่ครับปาพุลาโตแล้วก็โอ้โห บอลทุ่มของปัตตานีอานุวาทุ่มมาที่ฟิลิปเป้ฟิลิปเป้นูเนส ยกสวยแล้วก็เปิดด้วยขวามีไหมแล้วก็ได้โขกโอ้โหจังหวะนี้ของพิชาติสิมองว่าเป็นการฟาวล์ของนัสรีเดลอนะครับโอ้โห อานนท์เล่นสั้นๆกับฟิลิปเป้นูเนสนูเนสโดนดึงนูเนสลากมานูเนสลากมาโอ้โห โอนุวาจังหวะนี้นะครับลูกนะหมายเลขเก้าเข้ากลางไปที่เล่นสั้นๆของอิสราฟานไปซ้าย โอ้โห กะจะเล่นเสาแรกเหมือนกันนะครับจังหวะนี้โอ้โหอานนท์เอาบอลลงสวยอานนท์แทงมาหลุดไหมฟิลิปเป้ฟิลิปเป้แล้ว จังหวะนี้นะครับโอ้โหนะครับ เหลือง แล้วก็ นะครับแดงมาแล้วเหลืองที่สองครับ ของฟัตฮาวนะครับ นะครับอนุวามาเลยแล้วก็นูเนสนูเนสมีไหมแล้วก็โอ้โห โอ้โห นะครับแต่ไม่เป็นประตูนะครับ จากผู้กำกับเส้นยกโอ้โหยกธงมาว่าออฟไซด์นะครับด้วยออกได้สวยนะครับมาที่นูเนส นูเนสวางโคโค่รอบหนึ่งแล้วโอ้โห จังหวะได้โคกนะได้โคกรอบสองของนาธานนะครับยังครับยังโอ้โห ต่อเกมขึ้นมาแล้วเอาบอลลงสวย นะครับ ลูกแล้วอืมให้เพื่อนยังไม่เปิดนะครอสด้วยซ้ายมีไหมโอ้โห นะครับโอ้โห นะครับสิริชัยสังทองนะบังอยู่ อย่าละเปิดครอสมากินแบบนี้นะโอ้โหลูกลงตรงนี้อืมไม่นานเนี่ย แล้วพาบอลขึ้นมาเอง ฝากให้เพื่อนที่กลางให้เจ็บห้านาที เจฮานาฟีแล้วเล่นทะลุช่องมาโอ้โหจังหวะนี้ยิงเสาแรกนะโอ้โหยังตรงตัวผู้รักษาประตูและเกียรติพลอุดมอยู่นะปิดมุมได้ดีตั้งป้อมแล้วก็ยังไม่ยอมเปิดลากขึ้นมาแล้วก็มีไหมแล้วก็มาขึ้นได้นะครับโอ้โหนะครับสองศูนย์นะครับจาก นาชานออลิเวรานะครับโอ้โห วันนี้เหมาคนเดียวสองลูกสองประตูนะครับนี่ครับแล้วก็เป็นประตูที่สิบเจ็ดให้กับเจ้าตัวครับโอ้โหในลีกนะครับเนี่ยแกมีความคมนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วก็แฟนเนี่ยเป็นภรรยานะครับพยายามของนาธานาธานนะครับต้องโยกแซมบ้าสักหน่อยนะครับจังหวะนี้โอ้โหนะครับสกอร์ที่ให้เป็นบอล ของปืนใหญ่นะอุ่นใจนิดนึง
ปัตตานี เอฟซี
นะครับนี่มาดูภาพรีเพลย์จังหวะการได้ลูกที่สองของปัตตานีเนี่ยโล่งๆนะครับ
ทำประตูขึ้นนำเอฟซี ยะลา
โอ้โห
เป็นประตูที่สิบเจ็ด ของผู้ทำประตู หมายเลขสิบเก้านาธานโอลิไวล่า
โอ้โห นะครับเป็นนาธานโอลิเวรานะครับประตูที่สองของเจ้าลากจีมาสับนะของอันดนแล้วก็มีไว้ โอ้โหนะครับ ให้เพื่อนที่ตั้งแล้วก็พลิกสวยแล้วก็เปิดมาอือ นะครับเปิดมาจังหวะนี้เข้าซองของฟิรฮานมาแซนะครับแล้วอิสรฟาน เปลี่ยนมาทางขวาสมชายสมชายโยกโยกโยกจะผ่านพิทักษ์ไปสมชาย ใช้แล้วจะพลิกตัวมาสมชายสมชายยังคงมาอยู่แล้วก็ โดนพิทักษ์แล้วก็โอ้โหนะครับ จังหวะช็อตนี้แล้วก็มาฟาวนะครับผู้ตัดสินมองว่าเป็นมาฟาวใส่พิทักษ์อับดุลรามันนะครับ ครับเลยนะครับทางบิลลองเบลองนะ ตั้งเก่งมาเอ้าปัตตานีเปิดครอสโด่งๆมามีไหมเลย อย่างสองโอ้โห นะครับเก็บตกมาได้ของแฟรงค์นะครับอัดด้วยซ้ายของตัวเองบอลแต่บอลยังฉลับนะครับ ให้แฟรงค์เปิดยาวกลับไปใหม่ทางขวาถึงไหมยังถึงนะถึงเอาบอลลงสวยแล้วก็ครอสมาจังหวะนั้นแล้วก็จะโกลโอ้โห นะครับยังข้ามคานอยู่นะครับของโอ้โหลูกเปิดไม่แม่น จังหวะนี้เปิดมาโอ้โห แล้วช็อตนี้อืม แล้วก็ กับใบแดงอีกใบนะเป็นไซบูริงดาวนะครับตัวที่ลงสนามไปใหม่นะครับ แล้วก็สนยีนักหวีดมาอันมันตักมาโอ้โห นะครับนิดเดียวนะครับ เขินนิดเดียวมาของมายูนันเยนานะบุกยะลามาแต่งขวาขวาตัวเองแล้วก็ได้ซัด แล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ยิงยังตรงตัวผู้รักษาประตูเกียรติพลอุดมนะครับเนี่ย ตะครุบจังหวะแรกบอลหลุดแล้วก็มาเล่นเผาเวลาพลางๆนะครับ ในแดนกลางใหม่ของปัตตานีนะครับ เล่นกันโอ้จังหวะนี้ช็อตนี้ แล้วก็ผู้ตัดสินก็มองว่าเป็นมายูนันเยนานะครับเหลืองแรกของปัตตานีวันนี้ก็เกิด ปัดนะยังยังเป็นรองตรงนั้นอยู่นะอ่ะบอลฟรีคิกของยะลาเปิดโด่งๆมาติดมือนะครับติดมือของเกียร
สุภกิจมาโจเจดีเข้า หมายเลข สิบสองหมายเลขเจ็ดสิบสองครับวุฒิไกรปาทานเข้า หมายเลขหกอับดุลฮักอิมดาโอ๊กเข้า
นะเอ้าบอลของนูเนสตักมาคงโคก ยังครับยังลึกเด่นนิ่งมากเลยนะเหลาหลุดไหมฟิลิเป้นูเนสไม่ล้ำหน้าจังหวะนี้ฟิลิเป้ฟิลิเป้รอเพื่อนมีไหมหน้าปากประตูฟิลิเป้มองเพื่อนอยู่แล้วตักมาเรียบๆแล้วก็หายไหมโอ้โห นะครับ ยังครับยังไม่ลิเวร่านะครับในเกมนี้นะครับ
ครับขออนุญาตไม่ให้
แล้วก็ โอ้โห
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับ
นกหวีดยาวนะครับจบเกมการแข่งขันก็เป็นทางฝั่งนะครับเจ้าบ้านวันนี้นะครับปืนใหญ่ลังกาสุกะนะครับ
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในสนามนะครับ
เปิดบ้านนะครับวันนี้เอานะทำศึกดาร์บี้แมตช์แห่งลุ่มแม่น้ำปัตตานีนะครับ
เพราะว่าอยู่ในระหว่างการแข่งขันนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
เอาชนะผู้มาเยือนอย่างจิ๊กซอว์ร่วมใจ
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
นะครับเอฟซียะลาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ไม่ให้เข้าไปในสนามนะครับบุคคลคนสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันของนะครับของ ทีมเยือนออกจากสนามถือว่าเป็นการคืนสนามให้โดยนะครับ ให้ใครเข้าไปในสนามครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีมครับ
โอ้โหนะครับ
ปัตตานีเอฟ
โอ้โห
ซี ก็ชนะ ทางด้าน เอฟ ซี ยะลาสองประตูต่อศูนย์มิตรนิวงศ์นะฮะ ยะลาเดินทางกลับยะลาด้วยความสวัสดิภาพยาค่อยๆนะครับรถเยอะฮะรถเยอะมากๆข้างนอกเนี่ย ไม่เข้าไปครับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องไม่เข้าไปนะฮะขออนุญาตนะฮะเกี่ยวข้อง นะครับ ที่สนามเดอะเรนโบว์สเตเดียมแห่งนี้ ควีนแคนนอนลังกาครับ ขอบคุณ เพอร์รี่เอ็กเพรส ขอบคุณ
เลยกับโค้ชมาแล้วไง
นะครับ
เด็กที่นาราที่ศึกษาเนี่ยแล้วก็แฟรงดูดิแฟรงมานะ
กติกานะฮะ กติกาถ้าหากว่าเราเข้าร่วมประชุมเนี่ย
เล่นคู่มันก็แค่สนามนะไปเรื่อยๆก่อนนะครับเราจะปล่อยภาพไปเรื่อยๆเลยนะ ส่วนผมนะผู้บรรยายเกมในวันนี้นะเป็นบุรุษบูบูนะรัวชื่อเก่ากับบุรุษลากาสุกะนั่นแหละนะ
Lagi lagi. Kupang.